ปลูกหลังบ้าน จะปลูกในกระถาง จะปลูกในแปลง ตัวช่วยดีๆมาให้คุณแล้ว ขอให้คุณเริ่มลงมือทำค่ะ เพราะว่าถ้าคุณปลูกแล้วตาย ทำยังไงคะ ก็ปลูกใหม่ค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถเริ่มปลูกอินทรีย์ได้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  ได้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เปิ้ลจะเอาข่าวดีมาบอกก็คือนี่เป็นดินพร้อมปลูกไร่รื่นรมย์ค่ะ ที่หลายคนชื่นชอบแล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามาอย่างล้นหลามนะคะ เพราะว่าดินนี้ไม่ใช่แค่ดินอย่างเดียวค่ะ ส่วนประกอบหลายๆอย่างที่เปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ดินตัวดินเองเนี่ยก็เป็นดินออร์แกนิกนะคะ อยู่ในพื้นที่ที่รับรอง ยู เอส ดี เอ เรียบร้อยแล้วนะคะ มีดินแกลบหมัก มีปุ๋ยแห้งสูตรหมักของไร่รื่นรมย์นะคะ รวมทั้งหญ้ารวมทั้งใบก้ามปู เป็นดินพร้อมปลูกที่สามารถจะปลูกในกระถางก็ได้ จะเอาลงแปลงก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นกระบะแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เทลงไปค่ะ ดังนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเริ่มปลูกกันค่ะ มือร้อนมือเย็นไม่เกี่ยวค่ะ ขอให้คุณเริ่มลงมือทำค่ะ เพราะว่าถ้าคุณปลูกแล้วตาย ทำยังไงคะ ก็ปลูกใหม่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเปิ้ลปลูกตายปลูกตายไปแล้วหลายรอบนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ลองสนุกกับเขาดูนะคะ ว่าต้นไม้จริงๆแล้วเนี่ย เอาใจต้องยิ่งกว่าแฟนค่ะ แต่ถ้าเมื่อเรารู้ใจเขาแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถปลูกต้นไม้กันได้แน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนลองดูนะคะ เพราะเรามีตัวช่วยดีๆมาให้คุณแล้ว ลองไปทำดูนะคะ ดินพร้อมปลูกไร่รื่นรมย์ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ